นี่มาพบกับทีมงาน
ดูทุกท่านผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อ่ะเฮารู้จักกันบ่เอ้ยแลนมาใช่เลยเคยคุ้นเคย มากินข้าวอยู่ที่บ้านพี่เอกกี้โอ้
นี่ไปหาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เพิ่นกำลังทำกับข้าว <laughs> คุณแม่ คุณแม่ของพี่เอก
แม่
แม่อยู่อยู่บ่แม่เจ้า
อยู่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 พูดพูดพูดเลย
ฮ่าฮะ
อันนี้พ่อนี่
โอ้เพิ่นยังบ่ได้ไปวัดบ่โอ้โดยสบายดีโดยสบายดี โดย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 บ่ได้เอาหยังมามาพากมาตอนเลยโดยโดยมาครั้งแรกเนี่ย
จะได้นะคะ
มามาครั้งแรก
FC นี่เลยรักนะ
อ่าโอเค เอออ่า
ลูกเด้อลูกเด้อวันนี้เด้อเออเป็นเอื้อยเป็นน้องกันคู่คู่คู่คนน่ะล่ะ ไปทางพุ่นกับแม่กับเบิ่งแต่คลิปสาวยูหันไรบ่เห็นลูกเนาะบ่เห็นกัปตันบ่เห็นลูกก็โยไปทางไหนมามาบ่เห็นอีกอาทิตย์หนึงนี่
เน็ตบ่
เมารถไปหาเลยแหละบาทนี่
ออกข้างนอกบ่ค่อย
แม่นบ่
มีเน็ต
แม่นบ่
ทั้งพ่อแม่เป็นห่วงลูกบ่จะว่าลูกไปติดลำวงเซยอยู่ฝั่ง
อืม
บ่ยังมีสัญญาณ
แม่นบ่แม่ก็เบิ่งแต่ของสาวยูอย่างเดียวแหละแม่ก็เลยโอ้บ่เห็นลูกเจ้าของเนาะโกโก้ก็บ่เห็นเลยเห็นคลิปเดียวมิดเลย
มิดเลยบ่
โอ้ยบ่แม่นแบบนี้ว่ะ
เออที่ไหนได้ยองนาอันเวทีอยู่
แต่ว่าถ้าเราไปจักหน้าเวที
หน้าหน้าลำโพงอยู่
แม่นบ่ว่ะทางแม่ทางพี่เลยเป็นทุกข์ทางคุณเลยเฮฮา
ไปเห็นไปเห็นบุญบุญบ้านในเกี่ยวอ้าวอันสาวยูจะอยู่ใกล้เคียงก็ยังบ่เห็นบ่เห็นอันเขาเจ้าจัดแบบนั้นน่ะเนาะ
อ่าอ่า
ม่วน
เออ
โอ้
มื้อนั้นไปงานบุญบุญแจกเข้านะ
อืม
ไปถือมือพอดี
อย่าลืมไปหาเมบาวไทโซ่ด้วย FC ตัวยงคือกันนะที่น้อยก็จะกดไลค์กดแชร์ให้ได้ไหนเพื่อนท่านก็ติดตามตลอดนะลูก
เจ้าไปหาแม่ไทโซ่เจ้าก็สิแยกบอกว่าอันไหนแม่พี่เอกอันไหนแม่พี่บ่าว
เดียวกันเลยเคลื่อนหมดเลย
หน้าคือกัน
ถอดรูปกันมา
แมนแมนเนี่ยต้องอธิบายอีกเอออย่าลืมไปหาเด้อลูกเด้อ
โดยโดย
ครับผม
ฝากครูว่า
เราก็ตามตามสบาย
เอ้ายังยังไม่ยังไม่ถามเลย
เดี๋ยวคลิปต่อไปดีกว่า
เหรอ
ที่ที่เลย
อ๋อ
เอาอยู่
อ่าโอเคโอ้โห
เดี๋ยวเราก็จะ
พบเจอกัน
พี่สาวยุไปที่หน้า
FC ตัวยง
อ่าเอาโอเคอ่ายังยัง
FC ตัวยงค่ะอ่ะไปไปลูกมาเนี่ย
เดี๋ยวไปหน้าร้านพี่เพราะว่าพี่สาวยุยังไม่เห็นร้านพี่เอกแบบ
อยากเอาเครื่องมาแบบ
ระบุได้เอาครู
เคยมา
โอ้ยยังสิมาดูยังสิมาดู
เอออันมันหลายบ่อนเข้าเข้า
แม่น
ฮะอะไร อะไร งู
ตามรักษาอยู่บ่งูหันบ่
งู
มาเลยเหรอ
โอ้สาวสาวยูโชคโชคแสดงว่ามากับโชคนั่นนี่ เออเอานี่เจองูนิดหน่อยนะท่านผู้ชม
เฮ้ยคือไปไปนั่นมันบ่ตอดว่ะ
งูค่ะ
บ่จักคือกัน จักงูยัง
ไม่ใช่หลอด
ตกใจฮอตรอดบ่ไปไปไป
สาวยูมากับงูท่านผู้ชม
นี่ไม่ใส่ซอง
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
โอเคครับผม
เจองูนะสิ
เจองู
งูน้ำครับงูน้ำ
งูน้
งูน้ำไม่มีพิษไม่มีภัย
รับพี่สาวยูเลย
ำงูต้อนรับสาวยู
อ่างูไม่มีพิษ แสดงว่างูมาเป็นมิตร
มาเป็นมิตรสิ
อ่า งูนี่มาเป็นมิตร
แมน
อ่า งูไม่มีพิษ อันนี้งูบ่นี่
ค่ะ
เปรียบเสมือนงูบ่
แมน
ถ้าถ้าอยู่ล่างน่ะเขาเจ้าก็เชื่อเด้แต่เห็นงูแล้วคือว่ามีโซ่
เออ
บ้านเรากระตู้คือกัน
คือกันว่า
คือกัน
วินาทีสำคัญครับ พี่สาวยูมาถึงปุ๊บงูออกมาเลย
ฮะ เหรอโอ้ไม่แล้วเหรอ
ชื่อเรื่องแล้วชื่อหัวข้อแล้ว
แต่ว่าเป็นงูไม่มีพิษเนาะ
โอ้
สื่อสื่อความหมายได้ก็คือว่าไม่มีพิษไม่มีภัย
แมน
คนที่มาถึงเนี่ย
พอเป็นเป็นงูน้ำเนาะมันมีพิษภัยอย่างนี้
ด้วย
แสดงว่าต้อนรับสาวยูเลยมาอย่างเป็นมิตรเลยลูก
ครับผม
ล่าสุดเจองูนะฮะทุกท่าน
ค่ะ
สาวยูมาพร้อมกับงู
แม่ยังไม่หายคิดถึง
มาแล้วลูกเด้อวันนี้เด้อ
ชื่อเพิ่นเพิ่นสีบอกว่าชื่อไอ้เพิ่นข้องเพิ่นเพิ่นบอกว่า สวยสุด สวยสุดในบ้านชื่อเพิ่น
บอกบอกว่าขึ้นซื้อขึ้นซื้อตัวนึงตัวงวดนี่ขึ้นซื้อตัวนึงตัวเพจตัวนี้หัน
อืม
ของติดตามสาวยูนี่ขึ้นซื้อตัวนึงมีเห็นอยู่แล้วบ้านแม่คอมเมนต์อยู่ตลอดละว่า
รอสุดนะของของของพ่อพ่อนะกับตัน
โอ้รอสุดใช่ไหมครับโอ้รอสุดนี่ของพ่อพี่เองเนาะ
พ่อนะ
มีสวยสุดกับหล่อสุด
โอ้ยสุดรอสุดในบ้านเลย
ทำให้ไงทำเองไม่เป็นเนี่ยหลานมันทำ
ไปไปไปลูกเต็มที่เลยลูก
เออ
ชื่อรอสุดนี่คือของพ่อพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยไปพี่สาวยุเชิญครับเชิญเชิญ
เอาไปไป ไปค่ะ
ไป
แต่ว่า FC ทุกคนใช่ไหม
ครับผม
FC ทุกคนเป็นเอ้ยน้องเมื่อลาเด้อ
อืม
อ่ะไปไปลูก
อ่ะทุกท่านก็
เป็นแจ้งแน่นอนพี่เลยละมึง
เอ้ยน้องพี่ก็ได้บ่มีปัญหา
อืม
เฮ้ยระวังใบไม้
ไม่ได้ตกใจเลยทำอะไรนะ
ระวังใบไม้
ทำอะไรกันนะ
อยู่ลาวหนาวสันอยู่หนาวอยู่
อยู่ลาวแห่งหนาวก็อยู่นี่
โอ้โห
แต่ว่าแปะตอนอยู่แปะอยู่มาเห็น
มาอยู่นี่คือห้อนแต่นะ
โอ้ย
ผมก็ว่าอยู่ ลงลงจากรถแล้วมันหนาวหรือเปล่า
มันจะได้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่
เจ้าทำสักคืนนี่เอาซะน่ากลัวเชียว
กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศไปญี่ปุ่นไป
ผม ผมว่าไม่เกินชั่วโมงอ่ะ ดูท่าทางนั้นน่าจะถอดทิ้งอ่ะ
น่าจะนกอ่ะ
เหงื่อออกแล้วเหงื่อออกแล้ว
คืออากาศมันไม่ได้มันไม่ได้หนาวทุกท่านมันออกร้อนๆด้วยซ้
บ่เห็นเพิ่นไปอันสองครั้งละ
เหรอ
ำเออ
มันไม่มีมันยังไงอ่ะ
มันไม่มีปัจจัยพูดไปเลย
ปัจจัย
เออ พูดไปเลยตรง
ไปมันมีมันมีปัจจัยอ่ะ โอเคนะผมนะไปเราไปต่อ
ๆ ไป
มาชมบ้านคอยก่อนก็ได้
เออเอาไปชมชม
บ้านชมทั่ว
ครับรอสวัสดีครับ
สวัสดีนะทุกท่านสาวยูก็หลังจากมาถึงแล้วก็
ทุ่งนานี่บ่เป็นเจ้าไทยอ่ะทุ่งนานี่บ่
นี่เหรอ
โอ้
หลังจากมาถึงก็จะ
เนาะร้าน
พาทัวร์
ค้าเพิ่น
โอ้เสียดายกลางคืนเนาะแนมบ่ค่อยเห็นสำใดเนาะ
มาเบิ่ง
เออ
มือไม่มือมาไม่มื่น
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนเชิญไปเที่ยวบ้านก็ได้
ไปในเรื่องพวกนี้
เออไปเที่ยว
มื่อกี้นะครับ
ให้ก่อน
อ่าให้พี่สาวยูไป
ผม อ่ะ
ชมบ้านแม่กับพ่อของพี่เอกเนาะ
อืม
นะฮะไปถ่าย
ฮะ คลิปคลิปใหม่บ่
ไม่คลิปเดิมแต่เมื่อกี้ต่อกัน เดี๋ยวเราให้พี่สาวยูไปชมบ้านพี่เอกต่อ
เออ
พอพี่สาวยูยังไม่เห็นบ้านพี่เอกแบบชัด
ชัดๆแจ้งๆก็ต้องมาใหม่เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้เช้าต้อง
ๆว่ามันมืดไปหน่อยเนาะ
เออกลางวันกลางวัน
ใช่
ต้องมาดูกลางวัน
ถ้ามากลางวันอะ
เออ
บ้านผมก็ประมาณนี้ สวย
สวยงาม
เออสวยว่ะอันนี้คือบ้าน
เบอร์จิตอาสาจากฝั่งลาว
อืม
นอนนอนอยู่
ไปคนนั้นก็เกตรับเรา มาแล้วก็
ใช่
อันนี้เป็นเพื่อนครัวทางนี้
เอ้าไม่ครัวทำอะไรนี่
ครอบครัวเจ้า
โอ้
โอ้ตกใจหมดเลย
สาวทำอะไรกันอยู่
อันนี้ทำอะไรกัน
โอ้ลืมปุ้ยปุ้ยปุ้ยนี่นี่นี่นั่นเมียค่อยน่ะ
เออโชว์โชว์หน่อยโชว์หน้าโชว์ตา
เออ
เออให้ให้ให้รู้ว่าเมียเป็นหน้าตาเป็นไง
นี่นี่นี่สาวยูนี่สาวยูนี่มาเจอกันหน่อยเดี๋ยวเล็กน้อยเราเข้าร้านอยู่
อ่ะ เออ
หุ่นหุ่น
ดู
หุ่นหุ่นหุ่นก่อน
นี่นะอ่า
เห็นเห็นแต่ในคลิป
บ่
เขามาเบิ่งแต่ในคลิป
บ่เป็นอะไรตัวจริงกับตัว
หน้าตาคือกันเนาะเจ้าสองคน
หน้าหน้าตาคือกันกับในคลิปบ่
เป็นพี่น้อง
ไม่เหมือนกันนี่แปลกนะ
โอ้ยอย่าอย่ามานะกลัวกลัวกลัว
อืมนี่นะ
นะฮะพอแล้วโอเค
อืมดีดีดี
เตรียมอาหารกับข้าวแม่นบ่
เออ
นะ
ทำกับข้าว
ไปไปเบิ่งเด็กน้อยอยู่ร้านหน้าร้านอันนี้
แม่ถึงกับวิ่งเข้ามาโอบกอด
ช่วยกี่
มีครัวเนาะ
นี่ครัว
เมื่อมาถึง
นี่แหละของแท้
ผมไม่ต่างกันนะอยู่บ้านเราก็เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่ได้ต่างกัน
ดีใจแบบสุด
แต่ที่ต่างๆคืออะไรจิตใจอันสวยงาม
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เออ
เขาก็เหมือนกัน เราก็เหมือนกัน
ๆสรุปคือไม่ต่าง
ผมก็งงๆอยู่
อันนี้ได้มันกินได้หมดนะ
ตั้งไม่เกี่ยวไปเลยไปเลยกลับหาบ้านเลยไป
ปางปางอันนี้มาไฟโอ้โหคุณ
อืมกล้องมีระบบกันสั่นก็ไม่มีเนี่ยมันต่างกันมากเลยเนาะดูดูดิ
เขามีไหมเหรอ
ไม่มีดูดิ เดินถือนิ่งๆเหมือนกันนี่โอ้ดูดิ
อ้าวมันมีกระสันบ่
ไม่มี
เหรอ
ของสาวยูนี่ต้องมีไอ้กล้องไอ้ไม้กันสั่นเนาะ
มีสาวอันนี้ก็ของของพี่เอกได้เอาให้
อ๋อ
เราไปเมื่อกี้เราเราเอาให้บ่บ่มีไม้
ไม่ เหรออันนี้ของเอกให้เหมือนกันนี่เลย
อืม
ผมหักหักหมดแล้ว
อืม
อืมไม่มีของตัวเองสักอย่างเรา
หนองมีป่าบ่ปล่อยป่าบ่
มีมัด
บ่อปลาได้นี่เลย
ตอนนี้ก็เดินชมนะ
ครับผม
รอบๆโอ้แต่มันสั่นเนาะ สั่นดีเนาะ
แต่ว่ามันมีการสั่น
มันนิ่งมากเลยนี่
เออ
จะสั่นอะ
จับเอาจับเอา
ไม่รู้ว่า FC สาวยูจะเวียนหัวหรือเปล่าแหละ
เออจับดู
นี่ต้องรุ่นนี้เหรอบ่
เออ
อันนี้ฟองน้ำอันนี้ฟองเอามาใส่หน้านี่
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่สาวยูเนาะไปชมร้านใหม่ของพี่อีกนะฮะเมื่อกี้เชื่อไหมขับรถเข้ามาพี่สาวยูนึกห้องน้ำอ่ะ
อืม
นึกว่าร้าน
เหรอ
เห็นไฟสว่างสว่างอยู่ร้านอยู่ตรงนี้
โอ้
เหรอนี่มาทางนี้
พี่พี่พี่ร้านพี่พี่
นี่มามาดูร้านตัวจริง
โอ้โห สุดยอด
นี่ครับข้างหน้า
อ่าอ่าทางที่มาจากทางตลาดมา
วันนี้ก็ลัดออกมาได้เหมือนกันครับ
ใช่
สามทางเลย
แม่น
เอาก็ไฟวะ
กลางกลางคืนจะมืดหน่อยเนาะนี่ไปชมร้านใหม่พี่อีกครับ
โอ้โห เห็นแต่ในคลิป
มาดีครับร้านเร็วรวมลูกชายค่อยเนี่ยนี่ล่ะ
นี่ก็ตันนี่ข้างล่างนี่ก็ตันนี่
อื้อหือเนื้อ ดูเนื้อ ดูเนื้อซะก่อน
สวัสดีเหรอโอเคนั่นแหละบูบูนะ
เรียนห้องอะไร
ปออย่าง
ปออะไร
ลืมแล้ว
ปออะไร
เพิ่งไป
ปสอง
จำได้เพิ่งไปโรงเรียนมา
ปสองฝั่งลาวกับฝั่งเราเหมือนกันไหมปสองกี่ขวบ
ปสองแปดขวบ
อยู่โน่นไหมปแปดขวบไหมปสอง
อยู่ลาวอ่าหกขวบปหนึ่งเจ็ดขวบปสองแต่ว่าเขาจะในระเบียบ
มีอนุบาลนี่บ่บ่มี
อ๋อเขา
แสดงว่าขึ้นก่อน
อ๋อมันไม่เหมือนกันเนาะ
นี่ปอรูนี่
นี่นะท่านผู้ชม
เจ็ดขวบปสอง
เบอร์สามไปเลย
ไม่ถึงถึงยังไม่ถึง
แสดงว่าลูกชายผมถ้าอยู่ลาวเนี่ยก็น่าจะประมาณปหนึ่งปหกขวบ
บ่มีอนุบาลนี่บ่มีอยู่
มีอนุบาล
ก่อนเกณฑ์ก่อนยังกับมีเหรอวะเนาะคือกันเนาะ
แต่ว่า
อนุบาลนี้จะควบ
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเขาเจ้าปั๊บแล้วเป็นอ่ะ
ก็
เขาขวบอยู่ปหนึ่ง
ปิ๊กปิ๊กก่อนปิ๊กก่อน
เราควบอยู่ปหนึ่ง
เออไปแล้ว
เนี่ย
นี่นะท่านผู้ชม
ร้านของพี่อีกแล้วนะสิ
เป็นไงร้านค่อย
ร้านสวย
ร่างกาย
สวยเนาะ
เออถึงจะพูดคำนี้นะ
เรื่อยๆอยู่ ตาม
ดีดีไปเลยเออ
อ่ะคืออยู่บ่
ยังเลยร้านสวยอ๋อ
เป็นร้านในฝัน
ร้านในฝันใช่ไหมครับ
นี่นะทุกท่าน ไม่แน่นะ มีโอกาสสาวสาวยูทำพาสปอร์ตอะไรได้อาจจะร่วมทีม <laughs> ทำบ้าน อืมเห็นเห็นแต่ก่อนตอนอยู่ลาวก็เห็นไปทำห้องน้ำห้องอะไรอยู่เนาะ
ได้
นะเออถ้ามาก็มาถ่ายด้วยกันก็ได้
อยู่ไทยอันส่วนหลายจะใช้ในเนาะ
แม่น.
ลาวมีไหม
เอาได้เหรอ
โอ้อยู่นี่ไม่แพงขนาดไหนแพง
ไม้เพลงก็เหล็กบ่
เพลง
อยู่ลาวเหล็กแพงก็ไม่อยู่นี่ไม่แพงก็เหล็ก
อืม
เอออาจารย์
ถ้าคนมีเงินได้ได้ใช้ไหม
เออ
ได้ใช้เล็ก
โอ้
คนที่มีเงินจริงๆถึงจะได้ใช้เหล็ก
โอ้
อ่า
อยู่เรานี่ถ้าบ้านไม้นี่คือว่า
รู้แล้ว
ไว้แล้ว
มีระดับ
สลับกัน สลับกัน
มันเป็นแพงได้เนาะพวกไม้
เขาบ่ค่อยให้ตัดอย่างนั้นมันบ่ตัด
แต่ว่าประเทศเราไม้เยอะเนาะ
อืม
ไม้เยอะ
นี่ก็แจ้ให้หน้าข้างให้หน้าล้านพอก่อนนี่แหละ
อันนี้ก็กำลังโอ้
สาวยูชัวร์หน่อย
นี่ทำมาไหม
ชายจะบอก
ครับผม
ลูกกก
น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
นี่นี่แม่เรานี่
เออสบายเห็นแต่ใน
อันนี้คนบ้าเฮ็ดนี่คนบ้าเฮ็ดเรามีซ่อง
อ่าบางครั้งก็ไม่มีเห็ดไม่มีเห็ดบางครั้งก็ไม่มีเห็ดคนบ้าเลย
อ่ะงั้นตามสบายนะ
อินเทอร์เน็ตไฟฟ้า
อะนั่งเลยนั่งเลยตามสบาย
เดี๋ยวเรากำลังเตรียม
เตรียม
โอเค
เอาอุ้ยอินเทอร์เน็ตยากเลย
ตกลงมาก็ย่างแล้วนะ
ได้ได้อยู่
จะกินเร็ว
เอาเลยเป่าเลยลูกเป่าเลยเดี๋ยวจะ
อะ
สุกไวๆจะได้ไฟติดไว
โทรศัพท์
ๆอินเทอร์เน็ตผมเองครับ
อ๋อ
ไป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 
ปล่อยไวไฟปล่อยไวไฟ
เออ
เสียดายมากลางคืนเนาะอาจอาจจะไม่ค่อยเห็นวิวทิวทัศน์อะไรเท่าไหร่เนาะถ้ามากลางวันเนี่ยมันจะจะเห็นวิวอยู่ แต่วิวบ้านเราก็ไม่มีภูเขาดอกแต่มันก็แตกต่างกันตรงที่บ้านเรามันไม่มีภูเขาเนาะ
มีทุ่งนา
เออ มันอาจจะมันจะอาจจะอีกมุมมองหนึ่งเนาะไปไปบ้านเขาเฮาก็ตื่นเต้นเนาะเห็นภูเขา
มีแต่ภูเขารอบๆโดยเฉพาะอยู่โดยเฉพาะอยู่ที่บ้าน
ดำ
ภูเขาบ้านเขาเจ้างามกว่า
ดำ
อืมอ่ะ
เป็นหินแบบเป็นผาอย่างเป็น
มันงามมันแค่เล่ากับตันน่ะเออกูอะไรน่ะ
เหรอ
เออเรา
แล้วเขาก็ไลมันใช่หมดเลยเหรอ
ใช่
ได้หมดเลยสวยอะไรก็สวยกว่า
ใช่
ภูเขาก็สวยกว่าบ้านเราอีก
ใช่
โอ้
สวยหมดเลย
เหรอเอาโอเค
ผมถึงไปบ่อย
เอาโอเคครับผมนะฝากไว้เท่านี้เนาะ
ครับ
ใจหลายๆ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปใหม่จ้า
ครับผมครับ